ครับ สวัสดีครับ สวัสดีฟาร์มหมูนายหมีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาอย่านมหมูนะครับ ก็ตอนนี้ เอามาไว้คอกอนุบาลได้2ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเอาอีก8ตัวนะครับ8ตัวอยู่ที่นี่นะครับ กำลังนอนเลยสบายใจเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ได้23วันครับ ลูกหมูได้23วันก็ จะอย่านมนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขา ให้อย่านมแล้วนะครับ คือ เขา จองนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ ลูกหมูนี่ตัวละ 2,100 บาทนะครับ ส่วนแม่หมูนะครับ ตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ ก็ ถือว่า สำหรับหมูบ้านๆนะครับ ก็ได้ราคา พอได้นะครับ พอได้ราคาพอได้นะครับ ราวๆนี้ก็โอเค นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ก็ มาถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับสำหรับ การอย่านมในวันนี้นะครับ ย้ายเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็เหลือแม่พันธุ์ ตัวเดียวนะครับ อยู่ที่นี่ เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็ เจ้าของเขาก็จะมาจับนะครับ ตัวนี้ก็ตีอยู่ประมาณสัก200โลนะครับ200โล เดี๋ยวไปดูลูกหมูนะครับ ตัวนี้แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เก็บไว้ ลูกหมูอยู่นี่23 วันอย่านมนะครับ เพิ่งเคยอย่านมอายุน้อยที่สุดนะครับ ตั้งแต่เลี้ยงมา ปกติก็จะ 25-26 วันนะครับ อันนี้23 วันอย่านมนะครับ ก็ เอาตามเจ้าของเขาต้องการนะครับ ไซส์หมูก็น่าจะอยู่ที่ 6-7 โลนะครับ น่าจะได้นะครับผม